สวัสดีครับ สบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงานบ้านนา ดีใจหลายครับที่ได้มาออกช่องอีสานคึดฮอดครับ วันนี้ครับสิพาอีสานคึดฮอดนะครับ ไปแอวเหนือครับพี่น้องครับสิไปศึกษาวิถีชีวิตของพี่น้องชาวชนเผ่าเนาะเผ่าม้งทางเหนือเผ่ากะเหรี่ยง เดี๋ยวพี่น้องสิได้ติดตามเบิ่งคลิปดีๆครับ ตอนนี้ครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมนะครับ เพื่อจะผลิต ผลงานให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี อีสานคึดฮอดแล้วก็ เอฟ ซี ทีมงานบ้านนาให้ได้เบิ่งกันทางช่อง YouTube นะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ เตรียมพร้อมทุกอย่าง เตรียมพร้อมเพื่อที่จะเอาผลงานดีๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ บนหน้าจอสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจังพอๆเนาะติดตามการเดินทางของเราเรื่อยๆครับ เจอกันครับที่เชียงใหม่ครับ
วันนี้มีโอกาสว่าบอกกับอาจารย์เพชรวันนี้เขาจะเตรียมเดินทางนะครับอาจารย์เพชรนะครับสตันแมนพี่น้องที่คุณหน้าคุณตาอยู่ดอก
สวัสดีครับ
เรามักเตะมักต่อยด้วยอาจารย์อาจารย์เพชร คุณนายเจ้าประการนะครับเตรียมเตรียมอุปกรณ์
ครับ
เรียบเรียบร้อยแล้วมั้งครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ไปภาคเหนือครับ
ไปภาคเหนือ
ทริปนี้ภาคเหนือ
ทริปนี้ภาคเหนือ ไปไกลเดี๋ยวจะห่ออ่าทางภาคเหนือมาฝากนะครับห่อใส่ถุงยางโอ้ ไปเบิ่งอุปกรณ์ด้านหลังครับทีมงานของแฮปปี้ทีวีของคุณนายเจ้าประการมีอย่างเนี้ยครับไปเบิ่งครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วนะครับว่าจะเป็นกล้องนะครับ ขากล้อง นะครับ แต่เราไม่มี ข้าวกล้องนะครับ โอ้ ขากล้อง
ลายครับลายครับ อุปกรณ์นี่ที่แนะนำครับอยู่ในนี่ที่นี่อุปกรณ์กล้องนะครับ
หลายแนว
ประมาณสามสามตัว สองสามตัวนะครับแล้วอันนี้เป็น อ่าไม้กันสั่น
ไม่กันสั้น
gimbal นะครับ gimbal gimbal นะครับ
ครับ แล้วพวกรีเฟกยังพร้อมเรียบร้อย
ขาตั้งกล้องนะครับอุปกรณ์ reflect พวกไฟพวกอย่างนี้เนี่ยแบบการเคลื่อนที่ได้ได้ที่เนี่ยมันที่ใส่ของ
เรียบร้อย
มันห่างลายนะครับ ระบบภาพเสียง นะครับอุปกรณ์กันสั่นการทำงานนะครับ แล้วก็บุคลากรแต่ละคนก็มีหน้าที่ต่างกันอันนี้คือแผนก
นี่ครับอาจารย์เอครับ
สวัสดีคร
อาจารย์เอนี่แผนกังานสัมภาษณ์
บ
สัมภาษณ์นะครับ
งานสัมภาษณ์เก็บตกนะครับแล้วก็คลิป ทีมงานบ้านนา
ทีมงานมานาด้วย
นะครับ อาจารย์ตองกาด
ครับ
คลิปหนึ่งนะครับที่ได้เห็นนะครับ
ผมที่รักร้อยเอาข้างหลังดอก
อาจารย์เพชรมานี่พิเศษนะครับผม
เลยพิเศษพิเศษ
อาจารย์เพชรพิเศษจังหน่อยครับ
อันนี้อาจารย์เพชร เพชรพนา
อาจารย์เพชรพนานะครับ
นะครับ พี่น้องทั้งโคราช
สวัสดีครับ
ครับทั้งโคราชทั้งอำเภออย่างอาจารย์อำเภอรำทะเมียนชัย
ลำทะเมนชัยครับ
รำทะเมียนชัยโคราชนะครับ
อันนี้มีความสามารถด้าน งานถ่ายทำ
ปล้น
ป่นโอ้ยอย่าว่าป่น
วันนี้มาที่เป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชในห้อง
ครับ
ในระหว่างการเดินทางถ่ายทำ
เมื่อนี้เขาต้องตักตวงความรู้จากอาจารย์เพชรหลายๆ
หลายที่สุดเพราะว่าอยู่วงการมาสามสิบปี นะครับอยู่วงการมาสามสิบปี ตอนอายุยี่สิบปีตอนนี้ก็ รวมกันนะครับ
ตอนนี้แปด หกสิบกว่าปีแล้วโอ้ย
นะครับ
พี่น้องที่เบื้องหนังอ่าอาจารย์พนาฤทธิไกรเนี่ยเห็นเรื่อยๆอยู่ดอกเป็นสตันแมนที่มีความสามารถพอสมควรมื้อนี้จะได้มากระทบไหล่ดาราพร้อมครับเนี่ย <laughs> ทีมงานสตันแมนเดี๋ยวเจอกันอ่าทริปนี้ครับกับทีมงานของคุณนายชวการนะครับแฮปปี้ทีวีช่องหกสิบห้านะครับนำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องบ้านเฮานะครับหลายมองหลายบอลเนี่ยการติดตามขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับเบิ้งคลิปไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งคลิปทีมงานเราไปเรื่อยๆครับ